ช่วงแฉหลังห้องสนับสนุนโดย
โรงเรียนนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะนะครับงั้นถามกุ๊บกิ๊บหน่อยดีกว่าว่าสมัยเรียนที่นี่เนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ ที่สำคัญที่สุดของโรงเรียนนี้ก็คือกีฬาสีเ
ครับ อ๋
เออ
ออเชียร์ลีดเดอร์เอยสแตนการโชว์อะไรอย่างเงี้ยจะสำคัญ
อ ครับ
อ่า
มาก คือเขาจะจริงจังกันมากโรงเรียนเนี้ยเรื่องกีฬาสีคือมันเหมือนเป็นหน้าตามันเหมือนเป็นศักดิ์ศรีของรุ่นเลยของห้องของโปรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้ทำไม่ดีเนี่ยเสียเสียชื่อ
เออแบบเสียชื่อมากไม่ได้
อ๋อ
ครับเขาทุ่มเทให้เชียร์ลีดเดอร์
ครับ
เออ
ด้วยการแลกกับการโดดเรียน
จริงเหรอเนี่ย เนี่ย
มันจะเป็นคนดีเออแต่ว่า
เออ เออ
ทุ่มเทให้เชียร์ลีดเดอร์
เออ
โดดเรียน
ด้วยการยังไงยังไง
เออไหนเล่ามาหน่อยสิอืม
ก็คือ เอ้ยเอ้ยอ่ะไม่ใช่โดดขำๆโดดทั้งแก๊งหายไปทั้งโต๊ะ
เออ เออเออ เฮ้ย ไปหมดเลยเหรอ
ไปหมดคือช่วยกันไปประตูน้ำไปสำเพ็งไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อืม
ไม่ไปทำอะไรที่สำเพ็งครับ
หาย
เออ
เราก็แบบอยากจะไปดูผ้าไปดูชุดไปเอาชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออเออ
อาจารย์ก็โทรมานี่พวกเธออยู่ไหนกันฉันให้เวลาพวกเธอกลับมาโรงเรียนก่อนโรงเรียนเลิกไม่งั้นเป็นเรื่อง
ครับ อืม ครับ อืม
พวกหนูก็เลยเออดูรายการใกล้ถึงเนี้ยเออใกล้ละใกล้ละเออก็กลับมาพอมาถึงห้องปกครอง
เออเออ เออ ครับ
เออขอขอแย้งค่ะพวกหนูไม่ผิดนะมิดก็บอกว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ผิด
เออ เออ เออ
ก็มีบอกกับพวกหนูว่าให้กลับมาก่อนโรงเรียนเลิก
เออ
นี่มันยังไม่สี่โมงเลยนะคะ
เออ
พวกหนูกลับมาถึงตอนสามโมงห้าสิบห้านาที
เออ
พวกหนูก็บอกมีดคะนี่มันยังไม่ไม่เลิกนี่คะก็พวกหนูก็ไม่ผิดมีดก็แบบอึ้งไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็
เออ เออ
เออ
หัวเราะกันทั้งห้องเลยแล้วก็แบบพวกแกนี่ทำไมมันร้ายจังแบบว่า
โอ้โห
มิกก็แบบอัดอั้น
เออ
เขาเรียกว่า
เออทำอะไรไม่ได้ไง
ฉะนั้นมิกก็เลยปล่อยไปใช่ไหม
ออกมาตีหน้าเสาธงเฉย
อ๋อโถ
สุดท้ายเนี่ยไปโดนตีหน้าเสาธงเมื่อกี้สามคน
เออ ครับ
ฉะนั้นที่จริงมันมีเพื่อนอีกสองคนที่โดนอยู่ด้วย
ถูกเอ
วันนี้นะฮะเราก็เลยเชิญทั้งสองคนมาพูดคุยด้วยเลยดีกว่า
อ มาเมาส์กันเลยดีกว่าครับ
เอาเลย
อ้าวอย่างนั้นเชิญเพื่อนเก่าของกุ๊บกิ๊บมาเลยดีกว่ามาเล
มาตั้มกับวิว
ยมาเลยครับ อันนี้ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะฮะ
อันนี้ชื่อตั้มนะคะเรียนห้องเดียวกัน
ครับ ครับแม่ สวัสดีครับคุณตั้มครับนะฮะ
ค่ะ และนี่ก็วิวนะคะ
ครับวิวครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับถามก่อนเมื่อกี้ทำผิดกฎเนี่ยถูกตีในสามคนยังจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างสอง
ครับแม่ อ๋อ เออ
จำได้ที่มา
คนนี้
เออ
เป็นข้ออ้างเฉยๆแหละ ชอบกวนมีตเขาครับชอบกวนชอบอะไรเขาก็กลับมาก่อนแล้วนี่ไงสามโมงห้าสิบห้ามีจะเอาอะไรกับหนู
สิบห้า เออ เออ ฮะ
เราก็ไม่ได้โกหก
นักหนาอ่าไม่เอาอะไรหรอก
เออ
ฟาดกันคนกันโดน
ปุ๊บเลยทีละคน
โดนเคลียร์เลย
เคลียร์เลย
เออนะฮะแล้วแล้วที่โดนนี่คือโดนตรงแถวบริเวณไหนฮะ
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ
หน้าเสาธงนี้เลย
ตรงนี้เลยฮะ
ตรงนี้เลย
ใช่ใช่
นะฮะ เห็นเป็นสาวร่างเล็กนะฮะ แต่ว่าได้ข่าวว่าเป็นสาวป๊อปเลยทีเดียวนะฮะ
เออ
สมัยเรียนเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยนะฮะที่ทำให้กุ๊บกิ๊บเนี่ยได้เจอกับหนุ่มคนนี้
อ่าโห
ที่เราเนี่ยโอ้โหรู้จักกันอยู่แล้วเป็นหนุ่มฮอตนั่นก็คือมาริโอนั่นเอง
ฮอตมาก อ่า มาริโอ โอ้ย
เออ
เจอกัน
ตอนนั้นจำได้ไหม
โอ้ยเจอกันที่หนูเจอสวนเบญ
ที่ไหนครับ สวน
ก่อน
สวนเบญเอ็มโพ
เบญ
นั่น
เรียม
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ใช่
โรงเรียนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
โรงเรียนนี้อยู่
สาทร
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 แล้วไปไปไปสวนเบญ
เนี่ยสถิตที่เดียวสถิตเอ็มโพเรียมสวนเบญเอ็มโพเรียม
ก็ไปบี ที เอส
อ๋อเหรอตอนนั้น
สวนเบญ
อ๋อเหรอ
กลับบ้านไง
ชอบไป
ที่ไปเพราะว่ามันเป็นเอ่อสวนสาธารณะแล้วก็
เออ
ครับ
เออ
ตรงนั้นก็เหมาะกับการซ้อมลีด
แบบซ้อมลีดด้วยอะไรด้วย
ซ้อมลีดด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อะไรด้วย
แล้วแถวนั้นได้ข่าวว่ามีที่เล่นสเก็ตบอร์ด
ใช่
อ๋อ
ใช
สเก็ตบ่อร์ดอยู่ตรงนั้นเออเราก็แบบว่าไปดูกันมีเพื่อนที่
อ๋อ
เออ
โรงเรียนก็สนิทกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับโอด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วตอนนั้นโออยู่ที่ไหนโรงเรียน
เออ
ฮะ
อยู่เซนดอร์ค่ะเซนดอร์นิมิ
อ๋อใกล้ๆถึงมาที่เอ็มโพเรียมนะ
อ๋อ เออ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 
เนี่ยพวกนี้ก็แบบอีแบบ
ไม่เห็นหล่อเลย
แต่ว่าที่ได้เจอโอบ่อยเพราะว่า
โอเคขึ้นเลย
อ่า
เพื่อนอ่ะชอบเพื่อนของโอ
อันนี้เนี่ยกุ๊บกิ๊บก็บอกไปแล้วว่าเออตอนเจอเนี่ยรู้สึกยังไงนะฮะตอนนี้เรามาฟังดีกว่าว่าตอนที่มาริโอเจอกุ๊บกิ๊บครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึก
อือฮึ อ๋อ ไอ้ยา
ได้ได้
มันต้องมีเหมือนกันแล้วยังไง
ได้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  ขอเชิญหัวหน้าทีมนางเอกเลยดีกว่า
สุดยอดสุดยอด